สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้เนื้อกบสวยๆเลยพี่น้อง สับเป็นตอนๆ มา อาหารป่านะครับเนาะ ครัวพี่อ้วนจะส่วนมากจะเป็นของอีสานอีสานนะครับเนาะ อาหารบ้านๆเรา เดี๋ยวรับชมกันได้เลยครับผม ตอนแรกนี่พี่อ้วนจะเอามาลวนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเนื้อกบมาลวน ลวนให้มันสุกพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่อ้วนจะใส่เหล้าไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตัดคาวเด้อพี่น้องเด้อ คั่วไปเรื่อยพี่น้อง คั่วให้เขาสุกให้แห้งๆหอมๆ พี่น้องเอาเกลือตัดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เกลือลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีๆ คลุกเคล้าเข้ากันดี ทีนี้พี่อ้วนจะตักผักไว้ก่อนเด้อพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากันดีๆ ตักผักไว้แล้วก็จะ พี่อ้วนก็จะเอากบออกแล้วพี่อ้วนจะผัดเครื่องแกงเด้อพี่น้องเด้อ ผัดพริกแกงมันหอมเลยทีนี้พี่น้อง พริกแกงได้ที่แล้วครับ กบที่เราลวนไว้ลงเลยพี่น้องเอ้ย อาหารป่าวันนี้ เดี๋ยวให้จวดจ้าดเลยพี่น้อง แซ่บ โอ้ โอ้ หอมๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย พี่อ้วนจะปรุงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ชู พ่อใหญ่ชูนี่ ตัวชูโรงเลยพี่น้อง น้ำตาลสักหน่อย น้ำมันหอยสักหน่อย พี่น้อง อย่างละหน่อย น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง ซอสปรุงรสสักหน่อยพี่น้อง เอาอย่างละหน่อยพี่น้อง มันจะแซ่บเองนะพี่น้อง ตามด้วยพริกตะมุตะมิ พริกตะมุตะมิ เด้อพี่น้องเด้อ พริกตะมุตะมิ โอ้โห พี่น้อง โอ้ หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆเลย หอมๆเลย พอได้ที่แล้ว พี่อ้วนจะใส่กะเพราป่าไปเด้อ กับต้นหัวหอมพี่น้อง นี่แหละที่เด็ดมัน เผ็ดร้อน อาหารป่าพี่น้อง แซบๆนำพี่อ้วนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องดู ผัดกบพี่อ้วน โอ้ย น่าทานมากพี่น้อง พี่น้อง แซบๆนำพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆเลยพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านๆเรา จวด ดูพี่น้องดู อาหารป่าวันนี้ ผัดเผ็ดกบพี่น้อง ผัดกะเพรากบ น่าทานมาก มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำพี่อ้วน จวดๆนำกันเด้อ แซ่บๆ ตะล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 ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ผัดกะเพรากบ มาทานนำพี่อ้วนเลย โอ้ย น้ำแม่พี่น้อง จวดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อู้ อาหารป่าๆพี่น้อง พี่น้อง กระดูกพี่น้อง กับแกล้มอย่างดีเลยแหละพี่น้องเอ้ย สุดยอด สีขาวพี่น้อง เผ็ดร้อนพี่น้องเอ้ย ผัดแบบนี้สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บมาก ลองทำตามสูตรพี่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ จะอร่อยมาก น้อง อาหารป่าเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง กินกับข้าวสวยเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยกับแกล้ม โอ้ แซ่บมาก อาหารบ้านนอกเรา อร่อย แซ่บ โอ้ เนื้อเขาจะขาว จะอร่อยเลยแหละพี่น้อง ถ้าไม่ถูกสูตรนี่อร่อยมากเลย อยากเผ็ดก็ลูกโดดพี่น้อง พริกตะมุตะมิ มี อร่อย พี่น้อง แซ่บ ทำเด้อพี่น้องเด้อ ลอกหนังออกทำ โอ้ แซ่บมากเลย จวดๆ จบ เมนูนี้ถือว่าเด็ดพี่น้อง แซ่บ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม